ปัญหาว่าด้วยเรื่องวัคซีน กลายเป็นปัญหาว่าด้วยเรื่องของ ความไม่เชื่อมั่น ความไม่ศรัทธา ในการทำหน้าที่กระจายวัคซีนให้กับคนทั้งประเทศ ของฝ่ายการเมืองและรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้ว คนเขาบอกกันทั้งเมืองว่าตกลงเป็นยังไงที่แผนบอกคนว่าจะฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป วัคซีนที่เข้ามา 117,000 โดส กระจายไปยังกลุ่มเป้าหมาย ในสัดส่วนเท่าใด ใครใช้สิทธิ์อมของหลวงไปฉีดให้พรรคพวก ถามว่าเครดิตของประเทศไทยนะในเรื่องวัคซีนตอนนี้พูดเท่าไหร่ฝ่ายการเมืองพูดไม่มีใครเชื่อ พูดง่ายๆ ฝ่ายการเมือง ปรากฏการณ์ที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอย่างเข้มข้นที่สุด นั่นคือเขย่าวิธีการกระจายวัคซีน และเขย่าคนที่ดูแลเรื่องวัคซีน แต่เขย่าวัคซีนเขย่าคน ก็ยังเกิดคำถามดังๆขึ้นมาว่าใครอมของหลวง ทำไม ปรากฏการณ์ตอนนี้ชัดที่สุด รัฐบาลประกาศชัดว่าเดือนนี้
ค่ะ
คิวนี้
ค่ะ
จะมีวัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับประชาชนเป็นการทั่วไป ถึงตอนนี้ทุกๆสถานพยาบาลแจ้งแล้ว วชิระพยาบาลงดการฉีด
แอสตราเซเนกา
ธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติบอกว่าได้ขอไป 12,000 โดส ตอนนี้ถูกจัดสรรให้แค่ 6,000 โดส และไม่มีวัคซีนแอสตราเซเนกา
ค่ะ
มีแต่วัคซีนซิโนแวคคนเขาบอกกันทั้งเมืองว่าตกลงเป็นยังไงที่แผนบอกคนว่าจะฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป หมอหนูคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้เป็นหมอที่ตำบลกระสุนตก
เลี่ยงไม่ได้เลย
เลี่ยงไม่ได้ครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการและรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
หมอหนูว่า
ยืนยันแผนการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกายังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมคือภายในมิถุนายน ซึ่งจากการหารือกับบริษัทผู้ผลิตยืนยันว่าจะสามารถจัดส่งวัคซีนได้ตามกำหนด
ครับ
หากวัคซีนที่ผลิตในไทยส่งมอบไม่ทัน ก็จะนำวัคซีนจากประเทศผู้ผลิตอื่นมาส่งมอบให้เป็นไปตามกำหนดเดิม ซึ่งหากไม่ทันตามกำหนดก็ยังมีวัคซีนจากซิโนแวคไว้รองรับอยู่
ก่อนหน้านี้หมอหนูอธิบาย บอกกับคนชัดเจนวันที่1เราจะปูพรมฉีดเราจะ walk in ฉีด วันที่7เราจะฉีดกันทั้งหมดวัคซีนถึงตอนนี้บอกว่าวัคซีนยังไปตามแผนกำหนดคือภายในเดือนมิถุนา ก่อนพูดคำพูดมันเป็นนายเรา หลังพูด เราเนี่ยไม่เป็นนายคนอื่นของคำพูดแล้วเราจะเป็นบ่าวของคำพูดครับหมอหนูดูไว้ ผมไปตามล่าอีกว่าตกลงไอ้วัคซีนเนี่ยมันเป็นยังไงมาดูนี่คือตัวเลขวัคซีนทั้งหมดและมันสะท้อนกระบวนการจัดการของ วัคซีนหายไปไหนและใครอมวัคซีนใครดูแลวัคซีน นี่คือวัคซีนประเทศไทย
ค่ะ
ซิโนแวคเข้ามาทั้งหมด
200,000 ค่ะ
เดือนไหน
เดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ
คุณอนุทินเป็นคนฉีดวัคซีนคนแรกเพื่อสร้างความเชื่อมั่น สุดยอดเลยครับ
ใช่ค่ะ
คิวต่อมา
แอสตราเซเนกาเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ 117,000 โดสค่ะ
117,000 โดส ใครฉีดบ้าง คนแก่ที่ฉีดคนที่สุ่มเสี่ยงในชีวิตที่ต้องฉีด นับหัวได้เลยครับ แต่ไอ้คนที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องความสุ่มเสี่ยงและทับหน้าที่ได้รับการฉีด ไปอยู่ในมือของผู้มีอำนาจทั้งสิ้น อย่าให้บอกชื่อนะ เขาอายกันอะ บอกชื่อได้คนเหล่านั้นไม่เกี่ยวเลย ไม่อยู่ในทับหน้า ไม่อยู่ในทับเสี่ยง
อายุต้อง60ปีขึ้นไป
ไม่อยู่ในกลุ่มอายุที่สุ่มเสี่ยง วัคซีนที่เข้ามา 117,000 โดส กระจายไปยังกลุ่มเป้าหมาย ในสัดส่วนเท่าใด ใครใช้สิทธิ์อมของหลวงไปฉีดให้พรรคพวก ถึงไม่มี ต่อมาวัคซีนชิโนแวคเข้ามาอีก
800,000 โดสในเดือนมีนาคมเมษายนเข้ามาอีก 1,500,000 โดสพฤษภาคมเข้ามาอีก1 ล้านโดสนะคะ
เราหวังว่าเดือนมิถุนายนนี้ และกำหนดกันออกไปประกาศกันออกไป1 มิถุนา ใครประกาศในพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละไม่หัวหน้าพรรคก็เลขาธิการพรรคกันแหละ
ค่ะ
ฟ้องก็ได้นะ ต่อมาปรากฏว่าถึงตอนนี้ ผู้ผลิตเราบอกว่าอาจจะผลิตไม่ทันถ้าผลิตไม่ทัน 600,000 โดส6 ล้านโดสที่จะเข้าเดือนมิถุนายนนี้
มิถุนายน
ถ้าทางจะไม่มาฮะ
แต่
ผลที่ตามมา
ค่ะค่ะ
ผิดแผนหมดครับ ถึงขนาดต้องดึงวัคซีนจากที่ต่างๆดึงกลับมา เพื่อกระจายวัคซีนกันใหม่ นี่คือคำถามดังๆและณกรกฎาคมจนถึงสิ้นปีจะผลิตจนครบ61ล้านโดสได้หรือไม่
ตัวนี้น่าสนใจพี่โอเพราะเมื่อสักครู่ถ้าหากย้อนกลับไปคุณอนุทินบอกว่าถ้าตรงนี้ในประเทศไทยผลิตไม่ทัน จะไปเอาจากที่อื่นมาให้ก่อนหรือถ้าไม่มีแอสตราเซเนกา ก็ยังมีซิโนแวค ได้ไหมล่ะ
เป็นเรื่องกระบวนการจัดการถามว่าเครดิตของประเทศไทยนะในเรื่องวัคซีนตอนนี้พูดเท่าไหร่ฝ่ายการเมืองพูดไม่มีใครเชื่อพูดง่ายๆฝ่ายการเมืองไม่มีน้ำยาครับ เขาไม่เชื่อคุณ
หมดความน่าเชื่อถือน่ะ
คราวนี้ทำไม รัฐต้องไปหาวัคซีนมาให้ได้
ค่ะ
จะวัคซีนแอสตราเซเนกา จะวัคซีน
ซิโนแวค
ซิโนแวคโมเดอร์อะไรนะ
โมเดอร์นา
โมเดอร์นาไฟเซอร์ต้องไปหามาให้ได้แต่อย่างหนึ่งในขณะที่ไปหามา ไม่ว่าไปเจรจาใหม่ไปคุยกับใหม่ หรือไปแก้เงื่อนไขที่เป็นกลไกที่ล็อกมันอยู่ก็ได้ ต้องเอามาให้ได้เพราะไม่เช่นนั้น คนไทยจะไม่มีวัคซีนและดูสิ เรามีซิโนแวคที่กระจายฉีดกันอยู่ทั้งหมด ตอนนี้ฉีดกันกี่คนเอง กุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนา5 เดือนไปแล้วนี่ฉีดกี่โดส
ประมาณสัก2.7 ล้านจะ3 ล้านนะคะ
2 ล้านโดสครับ3 ล้านอ้าว กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา5 เดือน3 ล้านเดือนนึงกี่แสนโดส
ก็เฉลี่ยแล้วประมาณสักเท่าไหร่ 200,000 200,000 กว่า
2 แสดงว่าการกระจายวัคซีนล้มเหลวการฉีดวัคซีนให้คนล้มเหลว